ในปีพศ 2497 หรือคศ 1954 Godzilla ได้ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในจอภาพยนตร์ญี่ปุ่น ตัวละครนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสะท้อนความกลัวจากอาวุธนิวเคลียร์หลังสงครามโลกครั้งที่สอง รูปร่างยังเป็นหุ่นยาง ดูเทอะทะ เดินอย่างหนักแน่น โตเกียวในยุคนั้นกลายเป็นภาพเมืองที่ถูกทำลายด้วยเพลิงและควันไฟ นี่คือยุค Showa จุดเริ่มต้นของตำนานราชาแห่งปีศาจ
ก้าวสู่ปี 1984 Godzilla กลับมาอีกครั้งในรูปลักษณ์ที่ใหญ่โตและน่าเกรงขามกว่าเดิม ร่างกายหนาแน่น แข็งแรง แผ่นหลังเรืองแสงด้วยพลังนิวเคลียร์ เสียงคำรามสะท้อนกลางท้องฟ้ายามค่ำของโตเกียว ที่เต็มไปด้วยแสงนีออน ยุค Heisei ทำให้ Godzilla กลายเป็นอสูรที่ทรงพลังและน่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม
เมื่อเข้าสู่ปลายศตวรรษที่ 20 ดีไซน์ของ Godzilla มีความดุดันและทันสมัยขึ้น แผ่นหลังคมกริบ ตาเรืองแสงราวกับเปลวไฟ การต่อสู้กับเหล่าไคจูถูกสร้างด้วยเทคนิคพิเศษและ CGI ทำให้สมจริงและรวดเร็วกว่าที่เคย นี่คือยุค Millennium Godzilla ที่เต็มไปด้วยความแฟนตาซีและความอลังการ
ในปี 2014 ฮอลลีวูดได้นำ Godzilla กลับมาสู่จอเงินอีกครั้ง ในสเกลที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ ร่างกายมหึมาเกล็ดละเอียดสมจริง หางยาวมหาศาล ภาพยนตร์ใช้เทคนิค CGI ระดับสูง สร้างฉากเมืองถล่มตระการตา และครั้งแรกที่โลกได้เห็นการต่อสู้ของสัตว์ประหลาดยักษ์ในแบบบล็อกบัสเตอร์ นี่คือยุค Legendary Godzilla ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ระดับโลก
เข้าสู่ยุค Reiwa Godzilla เปลี่ยนโฉมอีกครั้ง Shin Godzilla ในปี 2016 เผยภาพอสูรกลายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัว ผิวแตกแดง ตาโปน ไม่กระพริบ และในปี 2023 Godzilla Minus One ได้ถ่ายทอดบรรยากาศหลังสงครามโลกอย่างสมจริง แสดงให้เห็นความโหดร้ายของสัตว์ประหลาดยักษ์ และความสิ้นหวังของผู้คน นี่คือ Godzilla ที่ทั้งสยองขวัญและสะเทือนอารมณ์ที่สุด
จาก Showa สู่ Heisei จาก Millennium สู่ Legendary และ Reiwa ในปัจจุบัน กว่า 70 ปี ที่ Godzilla ได้เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือการเป็นสัญลักษณ์ของพลังอันยิ่งใหญ่ และตำนานอมตะ Godzilla The Eternal King of Monsters.